ทีมงานคุณภาพของเรามีการช่วย support เรื่องใดบ้าง พวกเราทุ่มสุดตัวเพื่อดูแลสาขาทุกสาขาของเราเลยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ปรางจะพาไปดูนะคะว่าทีมงานคุณภาพของเรา Chicky Chic เนี่ยมีการช่วย support เรื่องใดบ้างของการเป็นแฟรนไชส์ของเรานะคะ และทีมงานของเราทำในส่วนไหนดูแลส่วนไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ทีมแรกนะคะก็คือทีมเซลล์เลยค่ะ ทีมเซลล์ของเรานะคะ ก็จะให้คำปรึกษาแก่ลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ สามารถทักมาสอบถามได้เลย เพราะว่าทีมเซลล์ของเรานะคะ ก็จะช่วยกันประเมินพื้นที่วิเคราะห์พื้นที่ค่ะสำรวจทำเลนะคะ ประเมินการคืนทุนให้ก่อนการลงทุนจริงด้วยค่ะ และถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้มีพื้นที่ในใจ หรือวันนี้พร้อมจะลงทุนแล้ว แต่ยังไม่มีพื้นที่ไม่มีทำเลในการเปิดเลย ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะพวกเรานะคะก็จะมีทำเลไว้นำเสนอให้แก่ลูกค้าด้วยนะคะ นอกจากทีมเซลล์นะคะ เราก็ยังมีทีมการตลาดด้วยค่ะ ทีมการตลาดของเรานะคะ เป็นส่วนสำคัญเลย เพราะว่าเขานะคะจะคอยคิดโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆนะคะ ตอบโจทย์และก็ตรงใจให้กับลูกค้าทุกๆท่านเลยค่ะเขาก็ยังมีการระดมสมองระดมความคิดกันแทบทุกวันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจากโปรโมชั่นที่เด็ดที่โดนที่ปังของเราแล้วนะคะ ก็ยังมีการโปรโมทด้วยค่ะ เรามีการโปรโมทบนช่องทางออนไลน์หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG YouTube หรือว่า TikTok เป็นต้นเลยค่ะ และพวกเรานะคะก็ยังมีทีมกราฟิกฝีมือดีค่ะ ที่เขาจะช่วยออกแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นป้ายหน้าร้าน ป้ายโปรโมชั่น สื่อโฆษณาต่างๆ บอกเลยว่างานของเราแต่ละอย่างเนี่ยนะคะสะดุดตาสะดุดใจแน่นอนเลยค่ะ ทีมนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ นั่นก็คือทีม sales support ของเราค่ะ ทีมนี้นะคะเขาจะคอยดูแลตั้งแต่ลูกค้าทุกๆท่าน เข้ามาเป็นแฟรนไชส์ Chicky Chic ของเราเลยนะคะ ตั้งแต่การแนะนำสั่งซื้อสินค้าไปขายในครั้งแรก แนะนำสินค้าใหม่ๆหรือแนะนำสินค้าโปรโมชั่นค่ะ เรามีทีมงานที่ช่วยสมัครเข้า Delivery ทุกแอปพลิเคชันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดลงเมนูนะคะ การเพิ่มโปรโมชั่น การเพิ่มรูปภาพสวยๆค่ะ เพียงแค่ลูกค้านะคะ กรอกข้อมูลในแบบฟอร์มไม่เกิน 3 นาที แค่นี้นะคะ ลูกค้าก็สามารถที่จะขายบนแอป Delivery ได้แล้วค่ะ ทางเรานะคะจัดการให้ทุกขั้นตอนเลยค่ะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะไม่มีประสบการณ์ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะทางเรานะคะจะเป็นผู้ดูแลให้ทั้งหมด และลูกค้าก็รอที่ร้านพร้อมเปิดขายบนแอปได้อย่างสวยๆเลยค่ะ และอีกหนึ่งทีมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือทีมงานติดตั้งของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบร้านหรือว่ารูปแบบ kiosk นะคะ พวกเราพร้อมลงพื้นที่ติดตั้งให้ทั่วประเทศเลยค่ะ การติดตั้งของเรานะคะ นอกจากจะติดตั้งอุปกรณ์หรือว่าติดตั้งร้านแล้วนะคะ เรายังมีการตกแต่งร้านให้สวยงามตามแบบที่ต้องการเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อไปติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมีการ training หรือฝึกอบรมที่หน้างานเลย ไม่ว่าจะเป็นการสอนนะคะในเรื่องของสินค้า การจัดเซตเมนูค่ะ การใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งนะคะ เทคนิคการขายต่างๆ ลูกค้าก็สามารถเรียนรู้ได้เลยที่หน้างานจริงค่ะ ถ้ามีคำถามตรงไหนนะคะ ก็สามารถที่จะสอบถามทีมงานของเราหน้างานได้เลยนะคะ พวกเราพร้อมตอบทุกข้อสงสัยเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับทีมงานคุณภาพของเราค่ะ พวกเราทุ่มสุดตัวเพื่อดูแลสาขาทุกสาขาของเราเลยนะคะ ถ้าคนไหนนะคะสนใจอยากจะเปิดแฟรนไชส์ Chicky Chic หรืออยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ที่แฟนเพจของเรา หรือว่าทาง Line ค่ะ Line แอดนะคะ @chickychic.th นะคะ ทีมงานของเรายินดีให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับ Chicky Chic ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ